ดูโน่นอยู่ข้างบนโน่น อยู่ข้างบนนะ ทำมันลิงลพบุรีแท้
เขาอยู่อ่างทอง
ยกมือไม่สนใจยกตีนแม่เพราะ
พ่อ นั่น
เผื่อจะเห็น
นี่ยกก็เหรอตี ไม่สั้น
ติดคุกยังอยากจะได้อีกเลย
ผมกำลังหน้าสิวหน้าฝานมึงเลย ไอ้เว้ย อะไรไอ้เบิ้ม ใจเย็นๆพ่อใจเย็นเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
เพราะอีกหน่อยผมก็ต้องเป็นลูกพ่อหมีอยู่แล้ว รับรองกูจะส่งมันเรียนอย่างดี มึงมีปัญญา
แล้วจะลำดับญาติยังไงเนี่ย
นึกระแวง
ครับพ่อ
ลูกสาวกูดาวดี ถูกผู้ชายขึ้นหาเสียเนื้อเสียตัวหรือเปล่ากูไม่รู้
ครับ
กูยกให้มึงฟรีๆเอาไหม
เอาครับ
ทำไมมึงไม่เอา เฮ้ยตั้งสติหน่อย
พ่อตั้งใจพูดหน่อย
ลูกกูนะโดนผู้ชายขึ้นหาเสียเนื้อเสียตัวหรือเปล่ากูไม่รู้
ครับ
กูยกให้มึงฟรีๆเอาไหม
เอาครับ
ไม่เอาแล้วไป แล้วแต่มึงนะมึงไม่เอาเอง
ไอ้สัส
ไอ้เบ้
พ่อเนี่ยเปลืองตัวนะดูอะไรหมด
มึงแจกปากแหกคอพูดไปได้ยังไง
ไม่
กูเป็นผู้สำเร็จราชการยังไม่ได้เป็นกษัตริย์ มึงนี่บ้าไง
เจ็บหาย แก่แล้วยังหูไม่ดี
ยังเป็นแค่ผู้สำเร็จราชการ
รอดครับ
ไอ้มัด
ครับ
มานี่ลูก
เมื่อกี้ มึงโง่ไง
อะไร
มึงจำไม่ได้ไงแต่เบิ้มเขาเป็นคนตักตะเข็บ มึงบอกว่าเอาเขาก็เลยไม่เอาเอาไม่เอาไม่เอาเป็นเอา มึงมันไม่มีงัวผสมมึงควายล้วนๆ
โอ้โหพ่อฉลาด
ดู ครับพ่อ
สโมกลูก
สัตว์
ผิดทั้งคืน
สโมกทั้งคืน ผิดทั้งคืน
ลูกสาวพ่อโดนผู้ชายขึ้นหา
ครับ
เสียเนื้อเสียตัวหรือเปล่าพ่อไม่รู้
ครับ
พ่อยกให้มึงฟรีๆเอาไหมลูก
ไม่เอา
แล้วไป ไอ้บ๊อบ มาได้ดิ
ฮะ
เอาอีกแล้วเหรอมึง
อะไรอ่ะ
งวดที่แล้วก็แดกกูนี่มึงจะให้หวยกูอีกเหรอ
อ๋อนี่
เมื่อกี้มึง
โอ้โห วย ก็หวยไอ้เปล่าบอกรวย บอกให้รวยรวย
ขอบใจขอบใจขอบใจ
โอ้ยเครียด
หูไม่ดียังตาไม่ดีแต่ต้องไปลอกฝ้าออกบ้างเลยนะแก
มันทำปากมึงทำปากยังไงนะเมื่อกี้
รวยรวยจ้ารวย
ไม่ออกเสียง
มันได้หลายอย่างนะ รวยหวย กล้วยก็ได้
แต่อันนี้ไม่มีรอลิงจ้ะ
โอ้ยเครียด
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยได้ยินด้วย นึกว่าหูไม่ดี
มันนี่
โอ้ยเครียด
มึงนั่นแหละ
ฉันเหรอคะนะ ครับ
3 วัน 7 วัน เตรียมขันหมากทันไหม
3 วัน 7 วัน เตรียมขันหมากทันไหม
ใช่
แล้วจะให้ฉันเตรียมขันหมากไปแต่งกับลูกหมาที่ไหนอะท่านนะ
ก็
เฮ้ยเราไม่เกี่ยวหมาเขาคุยกัน
ทันไหมลูก
ทันครับ
ดี ถ้าอย่างนั้นอีก3 วัน มึงยกขันหมากไปที่บ้าน มึงคือเจ้าบ่าว ดาวดี คือเจ้าสาว
ชยโยจริงเหรอนะ
ความรัก
โอ้
มีสองด้าน ด้านหนึ่ง
เดี๋ยวนี้
สมหวัง
ปีนี้เป็นเยอะ
อีกด้านหนึ่งผิดหวังติดตามชมครับมายาตะวัน
ผมดีใจ เหมือนได้เพชร เหมือนฟ้า มาโปรดสงสารพระเอก เหมือนถูกเลขเด็ดไม่น้อย ไม่ยอมพกา พญาพระแก้ว ผมถูกเขาแล้ว ตัวลอยชยโย เดี๋ยววันนี้3 วัน 7 วันพี่ต้องไปเตรียมงานแต่งของเรา แก้ว
เห็นไหมแต่ถ้ามึงเนี่ย